ตรงหนองตรงหนอง
ไก่มอดเห็นไหม
เล็งดีๆเล็งดีๆ
อีกนิดนึงนะ ถือขี้มา
ราคามันงามไม่เอาหลาย
สวยมากไปดิ แปดเพียง
คุยได้คุยได้นะ
มา มามา แปดเพียงเลยค่ะ
ไม่ไม่เอาพี่ไม่ยาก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 ก็เลย
ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดเพียง
โอ้ยไปโอลิ
มันหาบังทอดแล้ว
ทีมงานสอนทองเรือนทองกระช่าง ผู้ของเรา คืนสูงสูงลุ่มซาซา สารแต่ละห้องเปิดนะ นี่พอแล้ว
ครับหลังจากได้เงินจากการไล่บั้งไฟ ของทองภักดี ตอนนี้ส่ง มาหอดสนามแล้วนะครับ กับพี่น้องได้หาได้เสียได้ร้อยทุกร้อยได้ทำเด้อส่งหัวนะครับ ส่งหนึ่งกระปุกแถมมาพริกเจ็ดหน่วย เชิญ มา
บนฐานนะครับนี่คือพรไพลินนะ
ที่ศูนย์จับเวลา นี่ส่งตอนไม่จำไหนกับพี่กับน้อง
พรไพลิน
ปุกละหนึ่งร้อย แถมมาพริกเจ็ดหน่วยนะ
พรไพลินนะครับบนฐานนะครับพรไพลินนะ นี่วันที่สิบสองนะครับพฤษภาคม
ครับสมตอนแซ่บๆนะครับสมตอนแซ่บๆท่าน มา ผู้มากินกับเขานะครับผู้มากินกับเขากินกับเราแห้งแซ่บ
นั่นสมตอนมาแล้ว
กับแกล้ม
สีภูมิ
กับทางสุวรรณภูมิ
พรไพลินนะครับขอให้พรไพลินมันหมานนะนะครับ
ครับ
เอาละครับพรไพลินนะครับบนฐานนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสำหรับทีมงานพรไพลินนะ ขอให้งานพรไพลิน มันหมานนะนะครับมาลุ้นกันนี่มื้อนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณทางอารมณ์เย็นกับวันนี้ขาดทุนบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าได้มาหลายแล้ว ครับผมยาครับผมยา ขึ้นสูง ลงซาซาคนไม่ได้หลาย ที่แรง พรไพลิน ไปแรงโดงสุขี สาม สองหนึ่งไป องศา
ไปได้นะครับ แต่ว่าสิเป็นจังไหนใน ขั้นต่อไปนะครับ ไปนิ่มๆ ไปแบบนิ่มๆ
นกตัวไหลครับองศาบองงาม ต้อง ว่างไว้
พรไพลินในมือนี้นะครับ สิบสอง พฤษภาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เขาเมฆนะครับ แต่มารอเวลาสุดท้ายนะครับสำหรับพรไพลินนะ ร้อยสามสิบผ่านไป เมฆต่ำดำหนาครับเมื่อนี้ องศาสิพอบอนะครับรุ่นนะครับ รุ่นกันที่องศานะครับเพราะว่าไปหนุ่มๆนิ่มๆแล้วก็ไหลเลิกนะครับสำหรับพรไพลินนะครับมื่อนี้นะครับบ้านบ้านทุ่งนางโอกนะครับตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบผ่านแล้ว ร้อยเจ็ดสิบผ่านแล้ว
ระดับระดับ เบิ่งมาเด้อ เบิ่งไปน้ำกันนะครับไปไปซ้ำมันได้หลายหน่อยแค่เบิ่งไปน้ำกันนะครับ สุดยอดของหนักหนานะ
เบาดีนะครับแต่องศาบ่สูง
สองร้อยครับ เจ็ดสิบคะแนนมาไป
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านแล้ว
เพราะว่าถึงมาถึงสามร้อย
เบิ่งกันไปนะ
ไปไกลไป
แปดสิบผ่านไป
แปดสิบก็ผ่านแล้ว
นี่ล่ะ
ตามที่ให้ไปวิจารณ์ เพราะว่านี่สี่สิบห้าสิบ มันเป็นร่วงนะครับ
โอ้
สามร้อยผ่านไป
ไปหนุ่มๆนิ่มๆนะครับสามร้อยผ่านแล้ว
ห้าสิบเบิ่งเลยนะครับ เฮ้ย คอยโยกคอยโอ้ยจะเบาลงงาน เบา เบา หางน้ำตาลได้ก็เบิ้งลำดับไว้นะครับ เบิ้งลำดับไว้หางสูงไปนะครับ
ได้แล้วผู้ใดผู้ใด
สามร้อยสามสิบพัน
สามร้อยสามสิบประมาณแล้ว
หกสิบ หางน้ำตาลได้ คอยโยกคอยหมุน แน่นอน ยอดห้าสิบไป
ห้าสิบก็พอแล้ว
จะเป็นหมุนนะครับหกสิบแล้ว
โอ้เบานะครับเบา
ยังทำเวลา ตามลงมา
เอ๊ะ
ตึง สี่ร้อย สามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเบา องศาบ่สูงแต่เบานะพรไพลิน กำลัง นำไฟขึ้นติดตั้งบนฐานนี่นะครับ นี่ก็คือเพชรบ้านทุ่งนะครับ ทีมงานเพชรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้นำไฟเข้ามาที่ บ้านทุ่งนางโอกนะครับอบตบ้านทุ่งนางโอกนะครับหรือว่าเทศบาลตำบล ทุ่งนางโอกนะครับนะอำเภอเมืองนะครับจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้วันที่สิบสองเนื้อพี่น้องนะครับสิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ บนฐานนะครับเพชรบ้านทุ่งนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการติดตั้งนะครับบั้งไฟบนฐานนะครับของทีมงานเพชรบ้านทุ่งนะ เดี๋ยวมาติดตามชมฟอร์มในมือนี้นะครับ ว่า สีเห็ดออกมา ได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับทีมงานเพชรบ้านทุ่ง จะได้ก็ขอให้ทีมงานเพชรบ้านทุ่งมันหมานนะนะครับ เอาพี่เลี้ยงน้ำต่อขึ้นไปแย่แล้วนะครับ กำลังอยู่ในช่วงที่จะแย่ต่อนะครับ กำลังเช็ค ต่อแล้วก็ขันในเปาะสุดท้ายอยู่นะครับสำหรับเพชรบ้านทุ่งนะ ราคาคือตัวแปรนะครับสำหรับเพชรบ้านทุ่งนะ
แปดสิบเก้าสิบโอ้ยแต่จะเป็นตัวที่บ้านทุ่งเลย เงินเหลือของ บ่ได้สอบ มันผ่านได้ที่สอบ บ่ผ่านจอดไม่หันหลัง ครับตรงตอนแล้วนะครับตรงตอน ลงใกล้ๆได้หลาย ทาง อาจจะได้ เป็นรับร้อยเด้อครับขออนุญาตนะครับไปตรงตรง สาม สองหนึ่งไป โอ้ กันวันนะเดี๋ยวนี้ บ่อยาก ย่านมันได้ ทาง ที่เบิ่งเด้อไปหาโคกหาขาดไม่หยังบ่อนเบิ่งแน่ ขาดเกิน
เดี๋ยวมันจะเข้าลานี้แล้วนี้แล้ว ก็บ่บอกพี่กันนะเนาะ
จับเวลาเนี่ยจะหู
หางขาดนะครับหางขาดเพชรบัดทุ่ง
เขาสี่อยู่เนี่ย เขาสี่ทางไหนล่ะ
เชิญรับประทาน ร้อยแปดสิบ ภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับบนฐานนะครับ
อ่าคือครับตั้งใจฟังนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อ่าพี่น้องก็ไปคุยกัน เป็นกำลังใจตั้ง
ภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับนะ มันนี่เป็นบังที่สองนะครับเขามาทำการจุดสองบังด้วยกันนะครับที่สนาม ประเพณีบ้านทุ่งนางโอกนะครับ นี่คือบังที่สองนะ แต่ขอให้ทีมงานภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย มันหมานนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในการติดตั้งบังไฟนะครับสำหรับภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายในมือนี้นะ ภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อดใจรออดใจไว้นะครับเตรียมรุ่นนะครับสำหรับภูมิรินทร์เด้อนะครับ สำหรับเลขกำกับภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายในบางนี้นะครับยี่สิบสี่สิบนะ ยี่สิบสี่สิบ ปลายสามร้อยนะครับภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะ
ของท่านรอง คุณนครินทร์สิงห์บางใต้ ขอเชิญ จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
มันหมานนะ
เป็นไปราคาต่ำๆนะครับโอ้คือ หลอกจัดมาเกิดครับ จะเป็นไปดึงโตมันสุกราคาเป็นไปดึงโต หลอกจัดจัด อารมณ์ดีบรรยายมันมันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับครับผม นมโต เบลู เบ เรียบร้อย
เอาติดแล้วนะครับ
เป็นบังไฟ ที่โตพอประมาณ
เป็นหูสีดึงๆโต๊ะจังหน่อยนะครับ
นั่นคือราคาโมสูง พอเสียคือสูง เอา อาศัยความโตมันสูง หมุนรอบจัดจัด
เป็นตัวใหญ่ครับ
เป็นบังไฟ โตไงนะครับ การลงลงบนนี้เด้อเด้อ ลงพอดี แต่พอดีนะมันเป็นพอสูงอ่ะ ไปลงไปกัน
กูเห็นแล้วเราว่าไงเนี่ยเราดู
ของใหญ่มันกินไปเรื่อย ใจลายหางเป็นต้นฟ้า ย้อนกลับมาเรื่อย เบิกกันไปครับเบิกกัน ร้อยแปดสิบผ่านไป จากลงไปร้อยยี่สิบเบิกกันไปยังพูดคำเก่า ดูเลขสามร้อย
อีกไล่เดียวนี่ นี่ของไม่นี่ต้องหัวนี่นี่ นี่เจ้าหัวเฮานี่
สองร้อยผ่านไป
ไก่แล้วไฟมันอยู่สูงอยู่นี่ ไฟมันอยู่สูงนี่
สองร้อยผ่านแล้ว
กันครับเบิกกันครับ
หลุดกันทุกวิ
โอ้ยมันอยู่สูงก็ได้ โอ้ย
เบิกการเบิกการ สองร้อยหกสิบผ่านไป เบิกแล้วเบิกแล้ว
ผมงานให้สูง
เจ็ดสิบผ่านไป
ว่า ตรงหนองตรงหนอง บ่ทันลงเด้อเดี๋ยวบ่ทันลง สามร้อยสิบ สำหรับไฟบนฐานนะครับนี่คือทีมงานบุญผลา บวกสามเถ่านะครับ เขามาทำการจุดที่ บุญประเพณีบ้านทุ่งนางโอกนะครับ ตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเด้อนะครับ ขอทีมงานบุญผลาบวกสามเถ่าในมื้อนี้นะ มันหมันนะ บังพิจารรายการนะครับ บุญผลา
ปลอดภัยปลอดภัย
มันหมันนะ
การทำงานการเดินตัวจากต้นหรือไม่ บึงกันไป ล่าง เสียบ
เสียบ เสียบ เสียบ
เจ็บสิบบอธรรมดา
โอ้ยไหลลงมาไหลไหลไปแล้ว
กับราคาคะแนน การมาหา โยกหาของรับของน้อง
โยกแล้วโยกแล้ว เบียดแล้วเบียดแล้ว เนื่องจากว่ามันออกบ่ค่อยหมุนนะครับออกบ่หมุนเลยละ
ตลอด
โอ้
ไปใหญ่ เบื้องต้น หางดี ปล่อยลงไปเป็นตัวเบา สี่ร้อยสิบสองคะแนน
บุญผลานะครับ สี่ร้อยสิบสอง นะครับ สี่ร้อยสิบสอง หวานเจี๊ยบนะ